คนหลายบ่เมื่อเช้าแม่
ไปหลายมื้อเช้าเนี่ยนะคะบ่ได้ขึ้นไปวัดเด้เพราะว่าเพิ่นลงมาบิณฑบาตอยู่นี่
บ่ เขาเจ้าโซกันอยู่บ่เมื่อเช้านี่
โสขนาดเขาเจ้าแต่เขาเจ้าหาว่าเพิ่นได้ว่าจังใดถ้าว่าเพิ่นให้เลขแล้วเพิ่นให้เลขแล้วเอาเพิ่นก็บ่บอกโต
เขาเจ้าโซว่าจังได เมื่อเช้านี่นะ
มื้อเช้านี่
เอาเพิ่นให้แล้วบ่นี่
ให้แล้วเพิ่นทำ
แต่ยังบ่ได้เลข
บุญตักบาตรทุกวัน
ถึงว่า
เอาบ่ได้ขาดจากมือ
ครับ
แม่หวัดดีค่ะหวัดดีอีกรอบหวัดดีครับน้องยังลูก
ไปทุกมื้อจ้า สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับสวยๆลูกเร็ว
หวัดดีครับ น้องอะไรครับ
ๆน้องลุงเรืองครับ
โอ
บอกเลยนะเร็ว
้ผู้นี้บอกสิเป็นเซียนพระคนต่อไป
แม่นแล้ว
รุ่นใดฮู้หมดบ่พอ
นี่น้อยนี่นะ
ไม่รู้จักสันลูกละ
ป้าด
โอ้ยพระแถวเชียงใหม่ลำพูนลำปาง โอ้ยพระผู้นั้นผู้นี้มันจะเข้าใจดีเลย
ฮู้จักเบิด โอ้จักปี้แล้วแม่
โอ อัน2 ปีแล้ว
เอา2 ปีคือสิเก่งแท้
ก็สิเข้าป .1สิเข้าป.1ปีนี้อนุบาล3สิขึ้นป .1 ปีนี้
บ่ เอาคือสิฮู้จักรุ่นนั่น
มันก็ 6ปี
แล้วจ้ะ
รุ่นนี้
แล้วแหละ6 ปี7 ปีแล้ว
7 ปีละละว่าเพื่อนนั่น
ก็ฮู้จักรุ่นนั่นรุ่นนี้เนาะ
จ้า
แม่น
อืม
คุณแม่ก็
โอ
จะเทขนมไปใส่บาตร
้ ยเด็ก น้อยในบ้านนี่สู่หมอนี่บ่ได้เด้อทำ
จ้าจ้ากำลังเฮ็ดขนม
ครับ
กฎเกณฑ์อยู่
ยายน่ะไปทุกมื้อทุกวันเลยจะตื่นเช้า
อืม
ถึงว่า
มาตี 4ตี
จ้าแม่
5ยายก็ไป
ครับ
เอาแม่เว้าสู่ FC
ถึงว่าแม่โชคดีเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
ฟังเนี่ย
นะคุณแม่เพิ่น
แม่กระถือกเป็นบ่จังงวดที่ผ่านมา
ถือกจ้าหาบ่หลายดอกพอได้ทำบุญเพราะว่า
อ้าว
จ้าแม่
ยายก็ละว่าเอาเบิ่งก่อนงวดนี้
เพื่อถือเลขหลายก็อย่าลืมได้
อืม
ครับ
อย่าลืมได้
ยายก็สิไปทำบุญ
อย่าลืมรวมทำบุญ
ก็ทำบุญพร้อมก็ทำทานนำพร้อมแหละเนาะ
ครับ
เพราะว่าอัน
คนเราสิอยู่กันด้วยความบริสุทธิ์
ยายก็ตั้งใจเนาะปีนี้ยายว่ายายตั้งใจเด้
ครับ
ยายตั้งใจว่าสิทำบุญ
แล้วความ ซึ่งกันและกัน
อื
ครับพ่อ
ม
กับไปที่นี่กันนี่ได้พ่อบ้านกันเลยว่า
เข้าใจเด้คำว่าซึ่งกันและกัน
ว่า
แล้วก็ปล่อยให้ไปทำบุญเด้
ทุกคนก็ ทำมาหากินการดำรงชีพการ
ครับ
ให้ทำบุญเลยเนาะแม่เนาะ
ดำรงชีวิตการเดินทางแห่งชีวิตสู่อนาคต
ไป
ก็คือเฮ็ดไป
มันก็ต้องรู้เขา
ว่า
ตลอด
รู้เราใจเขาใจท่านเหมือนกันหมด
มีหยังยายก็อยากทำบุญจ้าอยาก
นะคะ อืม
แม่น
ทำบุญเพื่อ
เอาไป
บ่
หนุนดวงนะพ่อเนาะ
ทำบุญ มื้อเช้ามาคน
ค่ะ
เพื่อหนุนดวงไว้
ทำบุญหลายหลายเด้อมื้อเช้านะ
อืม
วัดพุนาโคก
อยู่วัดบ่แม่เว้า
นั่นแหละ
จ้า
ดังๆใน FC บ่ได้ยิน
บ่แม่นว่าแต่นั่นไดบ่แม่นว่าแต่
ฮะ
FC บ่
มันเว้า
สิทำ
ได้ยิน
ค่อยบ่
แต่บุญใด
บ่ได้ยินได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
มันก็ต้องแยกแยะบ้างเด้แยกแยะปรงวางบ้าง
เอาเว้าดัง
คือหนึ่งเราต้องรู้เขารู้เราว่าใจ
ยายนั่นเฮ็ดขนม เพราะว่ายายก็จะไปทำบุญ
หัวใจคนอื่นเป็นยังไงหัวใจเราเป็นยังไง
ๆค่ะ
เพราะว่ายายนั่นไปทำบุญทุกวัน
หัวใจเขาเป็นยังไง
ค่ะ
มันจะบ่เกินกันดอก
ทุกวันน่ะมื้อเช้ามาก็ต้องนึ่งข้าวแต่เช้าแต่ดึกตี 4 ตี
ค่ะ
5ยายก็ลุกแล้ว
ค่ะ
คือกันเบิดคน
ลูกแล้วเฝ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินยายก็สิได้เข้าไปแต่เช้านั่นน่ะบอกตาว่า
อืม
ตาสิเข้าไปทำบุญเด้อมื้อนี้ก็บอกว่าจังซี่แล้วก็เลยไป
อืม กับวัดป่านี่แหละเนาะแม่เนาะ
บางมื้อนั้นตานอนว่าท่านตื่นยายเข้าไปแล้วบอกว่ายายตาน่ะฮู้แล้วว่ายายสิไปทำบุญ
ค่ะ
ตื่นมายายก็เตรียมตัวไปแล้วก็ไปแล้วตาก็เพราะว่าขันยายบ่ออกมากกะขันบ่มีผู้อยู่ทงก็ให้ลูกชายอยู่ถ่ากับหลานน้อยนี่แหละกับลูกสะใภ้นี่ล่ะ
อืม อื ม จ้ะ
เป่า เป่า
คัน
แม่
ของขายอยู่หน้า
คือได้ยินว่าถูกหมดเฮือนเอาเว้าสู่
จ้า
FC ฟังแหน่
อันถูกอยู่ว่าเพิ่นถูกนะลูกสะใภ้ก็ถูกลูกสาวก็ถูก
อ่า
เออ
แล้วก็มีแต่หลานน้อยอันนี้ละบ่ถูกนั่น
มีแต่น้อยๆนี่เราบ่ถูก
2 ขวบ
โอ
จ้า
ยังว่าถือ้
ยก็บ่ให้
7 ขวบบ่แม่น2 ขวบเลย
กับพ่อใหญ่นี่
หลานน้อยๆอันนี้บ่
ค่ะ
แหละพ่อใหญ่ถืออยู่กูได้เงินนะ
ถูกก็พ่อใหญ่
แม่เลขได้มาจังได เอา
อันเลขกะอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ
บ่อยู่วัดนี่บ่แม่อยู่วัดนี่แม่นบ่
เอาให้ก็ได้
เอออยู่วัดนี่ล่ะ
อยู่วัดนี่ล่ะเพิ่นเอาอยู่วัดนี่ล่ะวัดอันเว้านี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็
แม่
แต่ว่ามีคน
เลย
ไปทำบุญ
ไปถาม บางคนก็บ่รู้เด้
แม่ไปทำบุญเพิ่นก็เลยอันนั้นมันบ่
มีคนไปถามเขาก็บ่รู้จักกระโดดเด้
อันบ่แม่นจังซั่นดอกมื้อเช้ามาแม่ก็เข้าไปตักบาตรน่ะนะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ลงมาทุกมื้อเด้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ลงมาตอนเช้าเนาะลงมาก็คนก็ใส่บาตรเยอะคือหยังนี่มื้อเช้ามานั่น
ค่ะแม่
เป็น10มื้อเช้า
อืม
โอ้คนมักทำบุญตัวนางไอ้
นี่แฮงหลายก็สิว่าหลายน่ะเพิ่นว่าเพิ่น
ค่ะ
ในบ้านพ่อน่ะ
ให้แล้วเลขน่ะเพิ่นว่าจังซี่ให้แต่เพิ่นหาบ่ทันได้ให้โตมันเพิ่นว่าจังซี่น่ะนะ
ค่ะ อืมเลขได้แล้ว ได้แล้วเด้อว่าติ
ได้แล้วเพิ่นก็บอกว่าเขาเจ้าก็ว่าได้หมดแล้วครับบ่ทันรู้จักโต
ค่ะ โอ
จักมื้อ้ใดเพิ่นสิปล่อยเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่า บ่ฟ้าวอันปล่อยดอกเพิ่นว่ามันสิหลง ผู้เฒ่าเพิ่นนั่นเพิ่นว่าจังซี่
อืม คันปล่อยไว้ผัดย้านลืม
ย่านนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังผู้เฒ่านั่นสิจำอยู่มันหาบ่จำนั่นล่ะ
ค่ะ ย้านเทิงดังเทิงลืมสิเนาะแม่เนาะ นะคะ
บ่เป็นหยังมันก็สิได้อยู่ดอกบ่เป็นหยังดอกหากจักสิได้มื้อใดเท่านั้นล่ะแต่เลขนั้นออกมาแล้วเลขนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไทเฮือนแม่นี่ถึงหมดบ้านเนาะค่ะเนาะไทเฮือนเฮานี่ถึงหมดซุคนยกเว้นหลาน
ได้มาแล้ว ถูกจ้ะ ถูกลูกสาวก็ถูก
อื
เป็นเท่าหลานกับตานั่นล่ะ
ม ค่ะ
ก็ยายก็ถือกอยู่ก็ยังว่ายายก็ว่าโอ๊ยปีนี้นะได้ทำบุญเต็มที่แล้วยายก็เลยว่า โอ้ยสาธุยายถือเลขอะยายก็สิทำบุญ
เป็นจังบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเพราะว่ายายไปวัดจังซี่ยายก็
ค่ะ
แลกเงินแบ่งแล้วยายก็เอาใส่
บาท
บาตรให้พระ
ป้อนบาทพร้อม
จ้าจ้าเฮ็ดจังซั่นแล้วยาย
อื ม
เออเขาก็ต้องมีปัจจัยเนาะ
ไปทำบุญก็ได้
ค่ะ
เพื่อจะไปทำงานเฮ็ดเวียกทำงานอย่างพระ
ยายก็เลย แลกเงินแบ่งแล้วยายก็ไปทำบุญให้
ค่ะ
พระอยู่วัดนั่นนะ
ค่ะ
วัดบ้านแน่วัด
อืม
ไปทุกวัดนั่นล่ะเพราะว่าพระเพิ่นมาทุกมื้อกะ บ้านนั่นแน่บ้านนี่แน่นั่นล่ะผู้หน้าขามกำลงมา
อืม ค่ะ
แล้วก็อันนี้เด้จานเสมอเพิ่นอยู่นี่เด้นี่โอ้ผู้อันทางเขามานี่กะ
อืม อ๋อ ค่ะแม่ มันก็หลายองค์เนาะ
จ้า
ไปโฮมกันเนาะ
จ้ามาเพราะว่าอันขันมื้อเช้านี่ก็ไปนี่แหละมองเพิ่นออกเลขนี่แหละมื้อเช้านี่ก็ได้อาจารย์
อืมมื้อเช้าแม่ก็ไปบอกคนหลายบ่มื้อเช้าแม่
ไปหลายมื้อเช้านี่นะคะบ่ได้ขึ้นไปวัดเด้เพราะว่าเพิ่นลงมาบิณฑบาตอยู่นี่
บ่ เขาเจ้าโซกันอยู่บ่มื้อเช้านี่
โสขนาดเขาเจ้าแต่เขาเจ้าหาว่าเพิ่นได้ว่าจังใดถ้าว่าเพิ่นให้เลขแล้วเพิ่นให้เลขแล้วเอาเพิ่นก็บ่บอกโต
เขาเจ้าโซว่าจั่งใด มื้อเช้านี่นะ
มื้อเช้านี่
เอาเพิ่นให้แล้วบ่นี่
ให้แล้วเพิ่นหา
แต่ยังบ่ได้เลขยังบ่บอก
บ่เพิ่นบ่หันให้โต
โอ้สัตว์เพิ่นบอกเพิ่นก็บอก
อ๋อ
คันเพิ่นให้โตน่ะพ่อใหญ่ฮู้หมดแล้วอันนี้น่ะพ่อใหญ่
มาก่อนๆแหล้ว
อืม
เพราะว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่เพิ่นเอาได้พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วคุณลุงได้แล้วเพิ่นน่ะบอกคุณลุงบ่ทันได้นอนหลับซ้ำ4
บ่
ทุ่มเพิ่นโทรมามื้อนั้นนั่น
โอ้ได้เลขแล้วนอนหลับบ่เนาะบาดนี้เฮาก็บ่รู้จักโตเนาะแม่เนาะ
ก็ได้คือเก่าก็เพราะว่าพ่อใหญ่สิโทรไปบอกว่าเป็นหยัง
ฮะ ก็สิซีมเนาะ
บ่เป็นหยังกันเพิ่นบ่ออกแล้วจังซี่พ่อใหญ่ก็สิโทรไปบอก
ก็สิซีม อืม
บ่ยากจะดอก
ฝากตัวเด้
ถ้าบ่โทรไปบอกก็
กันมัน
อแม่เด้อพอนี้
สิแวะมาเล่นคือเก่าหั่นแหล้วแม่
ก็บ่เป็นหยัง
คนเฮาสิเฮ็ดนำกันไปนานๆเนาะแต่ความมีความ
พ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่น่ะบ่แม่น
จ้ะ
จริงใจมันก็ต้องรู้เขารู้เราแหละ
คนอันนั้นเด้อพ่อใหญ่น่ะเรา
คิด
เชื่อ
ไป
ซ้ำนั้นก็พอแล้ว
เราอยู่ เราจริงใจ
แม่น
แล้วก็อยากให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะแม่เนาะ
เราก็อยากทำบุญคือกันนั่นล่ะนี่เดี๋ยวเราก็ยังว่าข่อยว่า
อืม
โหยเฮ็ดจังไหนเนาะเพิ่นว่าโอ้ย
ค่ะ
เพิ่นสิสร้างอันนั้นนั่นเสาผัดเสาต้นบักใหญ่เด้เพิ่นว่ายายเอ้ยเพิ่นว่า
ราคาหลายล้านอยู่เนาะแม่เนาะ
คือสิแม่นก็บ่ทันได้ขึ้นไปฮอดเด้นี่น่ะจังว่ามื้อนั้นว่าสิไป
ค่ะ
เฮ็ดน้ำเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นเอากองบุญขึ้นไป
อืมจ้ะ
ก็ทีนี้ยายก็เลยไป
คนยกโซเอกโซโคเพิ่น
นำ เพิ่นนี่ล่ะ
ได้แล้วว่าติเลขได้แล้วว่าติ
ไปหาจ้ะได้แล้วเพิ่นให้แล้วแต่มันหายังบ่ทันเป็นตัวออกมาให้เฮานั่นนะ
เว้ามื้อเช้านี่แม่นบ่
ครับ
มื้อเช้านี้
อันนี้น่ะ โอ้เฮาเช้ากะโหลก
อ่ะก็รอติดตาม
รอติดตาม
คือ
รอติดตามเบิ่งบ่เป็น
ครับ
ทำใจทำใจอดใจรอ
หยังดอกได้ ได้บ่เพิ่นได้นั่นนี่ได้ตาเพิ่นสิบอกให้
อดใจรอ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ปิดความลับอันนี้นั่น
โอ้ได้ก่อยเป็นคน
คือว่าคล้ายๆ
เพิ่นว่าเพิ่นจะ
แบบว่า
กับว่าได้ก็จริงอยู่แต่ว่าเพิ่นแค่รอมือปล่อยเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้อยาก
ซื่อสัตย์ อืม
แม่น
ปล่อยตอนนี้
อืม
เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยตอนนี้นะ
ย้าน FC ลืมย้านอันแม่ออกลืมพร้อม
เออ
แม่นบ่แม่
แม่น
โอ
เพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะจังบ่ได้เอาให้ตัวเลขมื้อเช้า
้
แม่นแม่นเฮงเฮง
นี่นะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่นอีหลีอยู่ดอก
จังใดก็ให้พี่น้องรอเนาะค่ะเนาะ
แม่น
นั่นแม่ว่าแม่นอี
ก็รอไปซะก่อนนั่นล่ะแต่ยายก็ยังรอคือกันเด้ล่ะ
ใจเย็นๆเนาะแม่
ยายก็นอนท่าเล่นท่าอยู่จังซี่ยายก็ทำบุญไปท่า
ใจเย็นๆ
ครับ
ชั่วมันฮอดมือมันเพิ่นสิมานั่นก็สิได้เอ้ย
เฮ็ดจิตใจให้สบาย คันเฮามีดวงมีโชคเฮาสิได้เอง
จ้าบ่เป็นหยัง
แม่นบ่แม่ว่า
จ้า
จ้ะ เฮาก็
ยายก็อยู่จังซี่แหล้วนี่ยายก็อยู่ทงอยู่ป่าจังซี่แหละก็อยู่ไปทำ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มาก็อยู่จังซี่แหล้วกับหลาน
ค่ะ
นั่นไฟเปิดให้ได้บาดเนี่ย
น้อยอันนี้
ไฟมา
สว่างไส
จ้าบ่เป็น
แล้วพี่น้องอากาศ
วเลย
หยัง
ดีว่าพี่น้องอากาศดีดี
<laughs> สว่างสวัยแล้ว
เป็นตาอยู่เนาะ
ของลูกก็มีลูกชายก็กำลังเฮ็ดอยู่พูนอยู่ทงพูน
อ๋อคักเนาะแม่เนาะ
ก็จังว่าเพิ่นสิก่อสวนอ้อยนั่นล่ะก็จังว่าเพิ่นเฮ็ดอ้อยแล้วน้ำบ่มีบัดนี้ไปจ่อสร้างนั่นนี่ลูกชายก็ได้
โอ้จ้าแม่ อ่ะ
จ่ออันนี้เพิ่นมันผัด
เพิ่นก็สิได้หลายอยู่เนาะลูกชาย
อันลูกชายนั่นแม่ก็เว้าอยู่เพิ่นก็บ่ได้เอาดอกอันนี้ก็ได้ลูกสะใภ้
เพิ่นบ่ได้เอาหลาย อ๋อลูกสะใภ้แหละก็ซ้ำผัวเมียผู้เดียวกันนั่นล่ะ
ได้นั่น แม่นนั่นล่ะ
ได้หลายบ่ลูกไผ่กับแม่
ได้โทษกันกับยายนี่ล่ะ
อื
แต่พอได้ทำบุญ
ม
ซ้ำกัน
แม่ว่า
เออพอได้ครับ
<laughs> ก็พอได้ทำบุญนั่นล่
ครับแม่
จ้ะ
ะก็ว่าท่านได้หลายล่ะว่า
ก็ถือว่าได้เนาะแม่เนาะ
คันงวดที่สองนี่ยายก็สิเอาอยู่นั่นแหล้วยายก็บ่เฮ็ดเล่นแล้วเนาะ
ครับเฮ็ดดีๆว่ะครับบัดนี้
งวดวางยานี่ยายก็สิเอา วางยานี่ยายก็เลยว่าเอออย่าพักสะก่อน
ครับ
เบิ่งซื่อๆบ่งวดแรกงวดสองนี่เบิ่งซ้อมซื่อๆบ่
รอบนี้นั่น อันตาก็ว่า อันจะฟ้าเฮ็ดจักแล้วเด้อยายเพิ่นว่าจังซี่น่ะนะจ๊ะ
เตือนสติบ่
ตาก็เลยว่าเออบ่ต้องเฮ็ดหนักงวดก่อนๆน่ะเฮ็ดหนักอีหลี
ครับ
ค่ะ
พอจันว่าโอ้เฮ็ดจังไดเนาะ
เบิดอยู่ได้เกือบหมื่นผู้ใด
โห
หมด
เออเกือบหมื่นผู้ใดมัน
ก็ซื้อ
บ่แม่
3-4 คนแหม
หมดเนาะลูก
จ้ะ
ก็พ่อกับแม่เนาะมื้อนี้แหล้วเอาหมดเดี๋ยวหมดเท่ามื้อ
หลายคน อื
อยู่นี่นะห้อยเกี่ยมื่นคือตาวานนั่นแหละ
ม โอ
ครับ
้
บ่แม่นว่าบ่เคยซื้อเด้
งวดนี้นั่น
เนาะมักอยู่เนาะ
ก็เลยว่าเอาพ่อได้ทำบุญ
ซื้ออยู่
อ่
ก่อน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นจังได
า
บัดงวดนี้นั่นญาติบ่อยู่อยู่
บุญวาสนาบ่แข็งแรงบ่
แม่สิเอาโตเท่าใดงวดนี้
ว่าเพิ่นเว้ามาก็มีสมอยอยู่
แม่ใหญ่บ่
มักหลายปานใดงวดนี้สิเอาเท่าใด
คันเพราะว่ามันมีเลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
อย่างเฮ็ดเล่นๆก็ โตละ500ก็ไปหา
ครับอืมครับครับ
500 คูณ 500
คิดว่าในใจ
ครับ
โอ้
ว่าในใจกัน
500คูณ500เลยติแม่
จ้ะ
โอ้
คือว่าสิเฮ็ดจังซั่นล่ะ
อันนี้
ครับ
งวดนี้
แค่ซิมเด้นี่ฮอดมือจะ
โอ้
<laughs> อาจจะเกินนี่ก็เป็นได้
แค่ชิมซื่อๆบ่นี่
จักแล้วยานนี้แม่ฮอดมือผัดโอ้ยเอาอีกก็น่าภาวาเด้บ่
ครับ
อัน
แน่ใจเด้
บ่อิ่มใจเนาะ
พี่น้อง
เนาะ ของมันเคยได้เนาะเนาะแม่
เล่านั่นเล่า
จังว่านั่นก็เคยได้จะได้เหรอ
ครับ
เนาะ
เคยได้นำ
เคยได้มันสิอันนั้นเด้ ไม่ว่าจะได้
งวดนี้ก็คิดว่าอยู่นั่นแหละคิดว่าสิเอาหนักๆจักหน่อยอยู่นั่นแหละ
ครับเพื่อได้ทำบุญกับเพิ่นเนาะแม่เนาะ
งวดที่สอง แม่นคิดว่าสิว่าเอาต้นไม้แดงใหญ่อุ้มจังซี่พู้นแหละเว้ากับ
อีแม่มีกระ
ครับ <laughs>
พ่อใหญ่อยู่เมื่อคืนนอน ตี 2ถึงขึ้นไปนอน
อีแม่มีกระสุนแล้วก็คือการลงทุนได้ แม่นบ่ล่ะ
นี่แหละคุณแม่จะอุ้ม
ได้คือเก่า
เออ
ไม้แดงต้นใหญ่ๆไปถวายเลย
คิดว่าสิอุ้มไม้แดงต้นใหญ่ๆคิดว่าในใจนี่ๆนอนกับพ่อใหญ่อยู่นี่ๆ
<laughs> ค่ะ
ครับ
นอนคนละปี
ค่ะ
ตี 2จังได้ขึ้นไป
ค่ะ
พักผ่อนนะ
อื
ครับ
ม
พ่อใหญ่ว่าเออมันดึกแล้วเราว่าจังสิไปขึ้นไปนอนก่อนเราว่าจัง
ครับ โอ้แสดง
เจ้าสิเอาไอ้หยังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาต้นไม้แดงใหญ่เด้อบ่แม่นเสาปูนเด้อก็ว่า
โอ
ครับ
พ่อใหญ่เว้ากับกูเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า
้ ค่ะ
คันเสาปูนน่ะข่อยสิเอาต้นหนึงก็ว่าจัง
ค่ะ
ครับ
ซี่เว้ากับพ่อใหญ่
ต้นละหลายหมื่นเลย
ค่ะ
บัดทีนี้เราว่าเอาต้นไม้แดงโอ้ยข่อยก็บ่ทันได้ว่าแล้วมันใหญ่อันนั้นน่ะเนาะ
ต้นใหญ่ๆบ่ครับ
<laughs>
มันก็สิได้ลงทุนหลายแล้วก็ว่า
ค่ะ
ครับ
จังซี่
แต่ว่าที่แน่ๆเลขก็คือให้รอก่อนเนาะแม่เนาะ
ก็บ่เป็นหยังดอกว่าก็ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
เฮาก็สิได้ใส่ไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะน้อยใหญ่ก็
ครับ แม่น